คนหักคนหอมเรา เสียดายไหม
ได้
เสียดายเสียดาย
เสียดาย
พ่อยังไม่อยากให้ได้ไปหรอก พ่อยังไม่อยากให้ไปใส่
แต่เบิ่ง
อายุพิสูจน์เจ้าของกันว่า เราอันนี้ขนาดเพิ่งเริ่มนะเนี่ย หนูต้องอดทนลูกเป็นศิลปินต้องใช้คำว่าอดทน
ครับ
อ่า
อธิบายไป
ต้องผ่านการอดทนเยอะ
อย่าของบ่สำบายอย่าของก็บ่กล้าบอกครู
อา
บางทีก็มาบอกแต่พี่พี่ก็ซอยหยังบ่ได้พี่บ่แม่นครู
ๆอ่า
บ่ดอก
ก็บ่กล้าไปบอกครูครูก็เข้าใจผิดว่าเราเป็นอันนั้นอันนี้
ประเด็น ประเด็นหลักหลักคือ
อ่า
แล้วเขาก็เลยเฮ็ดเขาก็เลยแบบว่า
บ่กล้าบอก เปลี่ยนสกริปต์
ตัดส่วนนั้นส่วนนี้ออก
เปลี่ยนสกริปต์ใหม่
อันนี้เอาตรงๆเนาะจะไปจะไม่โทษจะไปโทษครูเลยก็ไม่ได้มันเป็นระบบงานบางครั้งระบบงาน
บ่บ่ได้บ่ได้โทษครูครับ แม่มันเป็นระบบงาน
คู่กับไม่ใช่ว่าเราอยากจะร้องก็ร้องเราไม่อยากร้องก็ไม่ร้องโดยไม่รู้เหตุผลโดย
บ่ เพราะว่า
บ่เจ้าของก็ไม่ได้แจ้งครูแบบนี้แม่นบ่ล่ะ
สอนสอนตลอดเด้ครับว่าต้องไปบอกหยังต้องไปบอกครูเด้ครับ
นั่นแล้ว เพราะว่ามันมีมันทำงานอยู่ที่งานมันก็เป็นระบบ
แม่นครับ
เออขันยังก็คือ เดี๋ยวพ่อจะไป
นี่ล่ะก็เลยอยากก็เลยอยากให้แกบอกกับของตัวเองว่าเจ้าของบ่สำบายส่วนไหนพี่ก็แค่ว่าเป็นที่ปรึกษาได้
ไปถาม
แม่น
ถ้าบ่สบายเรื่องพวกนี้ก็คือต้องมาต้องมาถามครูถ้าเจ้าของบ่สำบายขึ้นบ่ได้ลาบ่ได้ก็ต้องบอกครู
เดี๋ยวพ่อจะเรียกมาคุย พรุ่งนี้ประชุมเสร็จเดี๋ยวพ่อคุยนะ เดี๋ยวพ่อคุยเรื่องไปเรียนการส่วนตัวอีก
ครูนี่เขาใส่ใจเบิดสุคนเลยเขาดีนำเบิด
แม่น
แมนแมนเขาไม่ได้มีอคติกับใครทั้งสิ้น
ทุกคนเขาอยากให้ได้ดีเบิด บ่ครับผมรู้จักครูแต่ละคนนี่มีแต่คนอยากให้ได้ดีเบิด
มีแต่ตั้งใจให้ หน้าเวทีให้ออกมาดีที่สุด
แม่นครับ
แต่ว่าบางคนหรือบางอาจจะมีการหรือ นักฟุตบอลระดับประเทศเขาก็มีใบเหลืองใบแดงกัน
แม่นครับ
เขาก็มีการบอกการเตือนกัน เป็นมาล่ะอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าหนู เหตุผลหนูมันอะไรยังไงไง
คัน คันเฮาผิดเฮาก็ไปขอขมาเพิ่นไปคุยกับเพิ่นดีๆก็ได้ครูนั่นเพิ่นบ่ใจร้าย
แมน
แม่น
ไม่มีใครมีหน้าที่หรอกลูกแต่ว่าคือทำงานก็คือ ทำงาน
ครับ
งานมันเป็นระบบถ้าหนูทำแบบนี้สมมติว่าแล้วคนอื่นทำเหมือนหนูล่ะ
แม่นก็ใช่ไงครับ
อ่า
แต่ว่าเฮาก็เฮาก็เฮาก็ครับผม
ใช่ไหมล่ะสมมติว่าสมมติว่าถ้าหนูทำผิดอะไรไงแต่ว่าหนูอาจจะเป็นคนปากปากแข็งปากหนักบ่บ่พูดเบาๆ
บ่อันนี้บ่ปากนะครับเป็นคนบ่บ่กล้าเว้าครับ
นั่นแล้ว
อยากอะบ่กล้าเว้าเลยล่ะ
นั่นแล้วต้องเว้าดิลูกต้องเว้า
มีหยังสิเป็นคนเก็บอยู่ในใจผู้เดียว
ต้องเว้ามีปัญหาอะไรต้องครูต้องอธิบายให้ครูฟังว่าผมมาลาเพราะแบบนี้นะผมมีเหตุมีผลก็ตัวนี้เราต้องพูดนะมันบอกกันได้อยู่แล้วขนาดพ่อเองบอกบางครั้งบางสิ่งบางอย่างก็ต้องพูดแต่ว่ามันเหตุผลเพียงพอแล้วก็อนุโลมให้กัน
ครับพ่อ
มันมีขอยกเว้นขออนุโลมให้กันอยู่ อ่า
แต่ว่ามาอย่างนี้อย่างน้อยกับพ่อก็ยังว่าให้กำลังใจอยู่ก็ยังอันนั้นอยู่เห็นบ่ พ่อก็ยังให้กำลังใจอยู่
ได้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 เดี๋ยวพรุ่งนี้คุย
เราบ่ต้องไปคิดเอาเอง
ไม่จะไปคิดโอ้จริงเหมือนเราก็ไปซีเรียสของ
นี่ แม่นน่ะก็ไปคิดใหม่ดีๆแม่น
แล้วก็เกิดมันนี่เกิดไก่มายังคือว่าเครียดลงกระเพาะบ่แม่นบ่ นั่นแล้ว
เครียดจนจิตตกแล้วครับก็บ่ต้อง
จิตตก
ไม่เอาลูก
เพราะว่าบ่บ่ยอมบอกให้ผู้ใดฟังเลย ครับเป็นคนจั่งซี้เป็นคนเงียบบ่ปาก
น้องนี่เป็นคนแบบว่าบ่เว้ากับไผ
บ่เว้า
แบบว่าหม้องใดบ่สบายใจสิบ่เว้าเลยจั่งซี้
บ่เว้าเลย
มันเป็นผีเขาเนาะ
มันเลยมันเลยเก็บไว้เจ้าของครับ
เห็นงานอยู่กับคนเราอยู่กับคนหมู่มากลูกเรามีสิ่งแวดล้อม
แม่น
เรามีเพื่อนของน้องพี่เราไม่ได้ทำงานคนเดียวลูก เขาอบอุ้มไปด้วยไอ้ไส้เพื่อนพ้องน้องพี่ เขาบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านเขาบ่ได้นั่งอยู่ของงัวควายอยู่ตรงหน้าผู้เดียวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้ อันนี้เรามาทำงานอยู่กับเพื่อนพ้องน้องพี่
แล้วจังนี้บัดจังนี้สิบัดใดบัดนี้บอกพ่อ
อืม
พ่อรู้แล้ว
ครับ
อ่าเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ เดี๋ยวประชุมเสร็จภาพรวมเดี๋ยวจะคุยกันเป็นการส่วนตัว เนาะ
ครับ
ครับเอาไปตั้งใจทำงาน
จั่งมา เว้ารายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม
ไปตั้งใจคิดหลายลูก
อืม ไป บ่ต้องคิดหลาย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกทุกอย่างแก้ไขได้แค่
แม่แม่
มันมี
นั้น
มีทุกอย่าง มีแก้ไขได้
มีอย่างมาคุยกับเราเราบ่ใจร้ายดอก มานั่งคุยเลยบ่ต้องถ่ายคลิปเดี๋ยวยังมานั่งสองคนนี่
อืม อืม
นั่งเว้ากันเลย เพราะเด้ พ่อเนี่ยเป็นคนที่ให้โอกาสคนเสมอ พี่รู้จักเรามาหลายปี
นั่นแหละ
ครับ
ตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ไม่ต้องมีข้อแม้
ไม่มีใครว่าได้
ใช่
ถึงครู ถึงใคร
ก็ไม่ว่าได้
ไม่มีใครว่าได้ถ้าหนูทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้ว
ใช่ครับแม่นครับ
ครับ
ได้รับหน้าที่ตามที่ วงมอบหมายไว้ให้นั่นแหละ ไม่มีใครจะว่าได้พ่อไปว่าให้ก็ได้ถ้าครูไปด่าหนูเขาไม่มีเหตุผลไปด่าหนูหรือเพื่อนหรือพี่ไปด่าหนูแบบไหนไม่มีเหตุผลไม่ได้ เออ นั่นแหละแต่นั่นคือต้องหนูต้องทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด
อืม
แค่นั้นแหละ ทุกอย่างมันมาหมดแล้วแม่หน้าตาหน่วยก้าน
ครับ อืม บ่มีไผอยากให้ลงดอก
ทุกอย่างมาหมดแล้วแม่ เออมาลงมาไล่แม่แม่พ่อพ่อแม่แม่โอ้ย
แม่นครับ
เพราะว่าหลายๆคนก็ทักมาจนแชตแตกเนาะว่าเป็นหยังนะซั่นจั่งซี้
สิหาอย่างนี้อีกหาเงินไหม ออกไปแล้วบัดนี้มาโอเอาที่หลังนี่กลับขึ้นมาเมื่อไรเด้บัดนี้
อืม แม่นยาก
เสียดายได้แต่เสียดายน้ำคนกูมันน่ะตัดสินใจเลยจังเสียเดี๋ยวจะเป็นแบบนั้นลูก
มีหลายครับ มีหลายคนนะครับ
นั่นแหละแล้วก็มันมันที่ผ่านมามันก็มีหลายคนเหมือนกันไง
มีครับ
ที่ผิดพลาดแบบว่าตัดสินใจไม่ไหวแล้วมันเอาขึ้นมามาแล้วไม่สามารถกลับขึ้นมาได้
อืม
เนี่ย ปกติถ้าเดินนาไปแต่ว่าได้เสียดายน้ำคนจะว่ามันกลับขึ้นมาไม่ได้แล้วไง มันกลับขึ้นมามันก็บ่ มันก็บ่ฮู้ว่าบรรยากาศนั้น
ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ความรู้สึกนั้นมันจะเป็นแบบไหนหรือพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
เพิ่นจะเป็นแบบไหน
ก็บ่คือเก่าแล้ว
อย่าลืมว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นฮักศรัทธาก็คือสาวน้อยแม่แม่เป็นที่ตั้ง หลังจากนั้นมาก็คือบุคลากร เฮ็ดทำตัวให้เพิ่นน่ารักเพิ่นก็ฮัก สมมุติน่ารักเพิ่นก็ไปฮักผู้อื่นนี่ล่ะ
แม่นครับ
เออผู้อื่นก็มีแม่เพิ่นก็ไปคล้องผู้อื่นหมดแล้วเห็นบ่
ก็เงินเพิ่นเนาะเพิ่นให้ไผก็ได้เดะ
แม่นนั่นล่ะ ฉะนั้นโอ้ยเดี๋ยวสิไปขุดไม่ไงต่ออยู่บ้านมื้อละสามร้อยห้าสิบ สามร้อย
แต่ว่าไปอยู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้ให้มาลัยเดะครับ
ไปอันนั้นอันนี้
แม่น
แม่นบ่เอ๋า
กับผู้ให้ผู้ให้สิให้เราบ่มีเวทียืนไหม
อืม
แม่นครับ
บ่มีเวทีสิร้องร้องไหม คือไปขุดไม่ไงต่อลำบากกว่านี้อีกอ่ะ
จั่งว่าอ้ายอยากให้ตัดสินใจดีดี เพราะว่ามันสิเสียใจทีหลังหั้นนะ
นั่นแล้ว
แต่ว่าซั้นคันโอเคก็นี่ล่ะครับเฮ็ดเต็มที่ครับทำงานบ่ได้นั่นดอก
อืม
เออ
แต่ก็จะมีป่วยแต่ก็บ่กล้าบอกครู
ไม่เป็นไรพ่อรับทราบแล้วบอกให้พ่อฟังแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวเลิกประชุมเดี๋ยวพ่อคุยส่วนตัวอีก
โอเคไป
เดี๋ยวประชุมอีก
ไป ตั้งใจทำงานฟิล์ม
มื้ออื่น ไป ขอบคุณครับ
อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์นะครับ อันนี้เคลียร์อีหลีครับ
แม่นครับ เคลียร์ใจอีหลีนะครับผม ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ
เอาในกินในกินนะ สบายใจขึ้นบ่ได้บอกหรอ ฮะ เป็นยังไง มันสบายใจขึ้นบ่หรือว่ามันคือเก่า ก็ยังเมื่อยอยู่ ก็ยังเมื่อยอยู่ เอาให้ตัดสินใจเอามืออื่นมีโอกาสอีกเที่ยว
เออมื้ออื่น มื้ออื่นยังมีเวลาคิดหลายอยู่ บ่ต้อง
พาไปเคลียร์เหรอ
หลาย พี่เปาแม่นบ่พาไปว่าหั้น
ใช่พี่บอกว่าให้ไปคุยเลย
อืมเพราะว่า
คุยกับพ่อเลยยังไงอ่ะ
พ่อเพิ่นบ่ได้อิหยังมากมายอยู่แล้ว
แม่ เพิ่นเป็นหัวหน้าเนาะเพิ่นเป็นผู้จ่ายเงินเนาะเพิ่นเป็นผู้รับมาเนาะ
อืม
จังใดก็ต้องบอกเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
ดีบ่ดีกับเพิ่นเป็นคนบอกคนสอน
คือจั่งอ้ายว่าหั้นล่ะ
แม่นเพิ่นเป็นคนให้โอกาส
มัน
เพิ่นก็ต้องนั่นอยู่แล้วเฮาบ่สบายใจเฮาก็ต้องไปปรึกษาเพิ่นอยู่แล้ว
อ้ายย้าน อ้ายย้านโตนั้นเสียใจภายหลังซั้นดอกว่า
โอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยว
อืม
ถึงสิจังไหนยังมารายงานพี่น้องบอกอันนี้คือเคลียร์แล้วเด้อพี่น้องบ่ต้องถามอีก
แต่ว่าประเด็น แม่นครับผม
นะครับส่วนสิอยู่บ่หรือบ่อยู่ต้องตัดสินใจน้องเองอันนี้คืออัปเดตมื้ออื่นครับพี่น้องโอเคเคลียร์จบ
เออ แต่ว่า
งดดราม่านะฮะ
ครับผม แต่ว่า
ด่ามาด่ากลับไปเลยจบ
แต่ว่าคำ คำว่าออกนี่บ่อยากให้น้องใช้ปานใด อยากให้ใช้คำว่า
เป่าเป่าแห้งเรียบเรียบร้อย
อ้ายบอกว่าจั่งใดเกาะ
นั่นแหละ
ให้ใช้คำว่าหยังเกาะ พัก เออ
อ่ะก็ได้พ่อไม่ได้ว่าแต่ว่าขอ
ก้าวไกล อ้าย อ้ายให้ใช้คำว่าพัก
ก้าวไก่
เออ โอ้ย สิมาเล่นอีกอยู่ เออ เล่นได้แนวนี้โอเค บ่เป็นหยังซั้นน่ะ ผ่าน